ไอเดีย EV
ไอเดีย EV
ไอเดียดี
ไอเดียดี
มีแล้วรวย
มีแล้วรวย
หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยครับก็มีการใช้รถ
ใช้งาน
ใช้งานรถทอไปประมาณปีนึงที่เราจำหน่ายมานะฮะตอนนี้เนี่ยเรามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการแนะนำการใช้งานให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ซื้อรถไปแล้ว
1 ปี ครับ ครับ
นะครับก็ประมาณปีนึงแล้วนะที่เราจำหน่ายทอวันมา
ครับ มันก็ต้องมีปัญหาบ้างอะไรเงี้ย
ใช่อย่างเช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนถ่ายไหม
ใช่ มาหรือยัง
ใช่นะฮะซึ่งน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยเราได้มีการอธิบายสั้นๆนะครับในคลิปที่ผ่านมาแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะวันนี้เนี่ยเรามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเติม
ครับ
นะครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะเฮียเว้งเนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยการใช้งานแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญมากสำคัญยังไงนะฮะผมฝากเฮียเว้ง
ครับผม ครับผม
ให้คำแนะนำหน่อยครับครับแบตเตอรี่ของเราเป็นขนาดเท่าไหร่เอ่ย
เกี่ยว แบตเตอรี่ อันนี้เป็น 12 โวลต์
12 โวลต์
45 แอมป์
45 แอมป์
แล้วก็อันนี้เป็นตัวทอ 800 ครับ
นะครับ พอ 800 ต่ออนุกรมกัน
ต่ออนุกรมกันอันนี้
ก็คือใช้ไฟ 60 โวลต์ 45 แอมป์
ปัญหาที่ลูกค้าที่เจอสำหรับลูกค้านั้นแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ณวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีอยู่ว่า
ครับ
ลูกค้าเนี่ยได้ ไปสวนแต่ว่าเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับผม
เป็น 12 โวลต์อะไรพวกนี้เขาก็เลยมาใช้แบตเตอรี่มาดึงแบตเตอรี่ใบหนึ่งไปใช้
ครับ ไปใช้งาน
ไปใช้งาน
อ๋อไปใช้กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นขนาด 12 โวลต์อ๋อ
ใช่ ถ้าจะไม่ผิดก็คือเอาไปใช้กับสว่าน
อ๋อเหรอฮะ
นั่นแหละที่ไปที่สวนมันไม่มีไฟใช้ไง
อ๋อ อ๋อบางทีเป็นหลอดไฟด้วยนะฮะอ๋อแต่คราวนี้เคสลูกค้าไปใช้กับสว่านไฟฟ้านะฮะ
ใช่ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแหละ
ครับ
คุณจะดึงไฟจากที่นี่ไปใช้คือถือว่าผิดเงื่อนไขการรับประกันนะครับ เพราะอะไรหรือเปล่าการต่ออนุกรมเนี่ยแหละ
อ๋อ ครับผม
ปัญหาก็คือว่า
ครับ
ต้อง balance ทุกใบ
แรงดันกับกระแส
กระแส
นะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยถูกดึงไปใช้แสดงว่ากระแสหรือโวลต์เนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ ครับจะไม่เท่ากัน
พอไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ย
ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าเราชาร์จอนุกรมเนี่ย
ครับผม
จะทำให้แบตเตอรี่
ครับ
บางใบร้อน
ร้อนอ๋อ
ถ้าร้อนนั่นน่ะเป็นเหตุที่ทำให้แบตบวม
แบตบูมแบตแตก
แล้วก็บวมจริงๆใบเดียวด้วย
อ๋อ เหรอฮะ
ใบที่เขาเอาไปใช้นี่แหละแต่ลูกค้าเองน่ารักน่ารักมากนะ
ครับ ครับ
ผมดึงไปใช้ผมไม่ทราบ
อ๋อลูกค้าไม่ทราบเพราะนั้นอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราแนะนำลูกค้าเนอะ
ครับ ครับ เขาไปเช็คที่ร้าน
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่ เขาก็บอกว่าเนี่ยคุณไปใช้ดึงไม่ได้นะแบตเตอรี่จะบวมนะ
ครับ ครับ
คุณห้ามทำเด็ดขาด
อ๋อร้านแบตเตอรี่โดยตรงก็ยังให้คำแนะนำเหมือนกันเลย
ใช่ลูกค้ามาเล่าให้เราฟัง
ครับอ๋อเพราะนั้นอันนี้เนี่ยห้ามโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับแบตเตอรี่รถไฟฟ้าของเรา
นั่นแหละ ครับ ดึงไฟไปใช้อะไม่ได้เลยอ่ะไม่ว่า2ก้อน
ไม่ได้เลย ครับ
12 โวลต์24 โวลต์แล้วก็ตัวชาร์จอาจจะไม่ตัดด้วย นะเวลาชาร์จไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบตมันไม่
ครับ
balance
ครับผมถาม
แล้วแบต ร้อนด้วย
พอดีมีลูกค้าถามผมมานะครับว่าถ้าลูกค้าซื้อรถไปเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราต้องการได้ไฟฟ้าฟรีๆเนี่ยจากแผงโซลาร์เซลล์ลูกค้าทำได้ไหมครับ
ผมไม่แนะนำนะครับ
ไม่แนะนำอันนี้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันของบริษัทไหม
คือการชาร์จ ไม่
ไม่อยู่
ครับเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยการชาร์จ
นะฮะครับ
แบตเตอรี่พวกนี้มันจะมี cycle
ครับ อ๋อมี cycle ในการชาร์จด้วย
ของมัน ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราชาร์จจากนี่ไปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไฟเดี๋ยวแดดมี
เดี๋ยวแดดไม่มี
แดดไม่มีฉะนั้นเดี๋ยวตัดเดี๋ยวชาร์จ
ครับ ครับ
ทำให้เนี่ย cycle มันจะหมดไป
อ๋อโดยทั่วไปเนี่ย
ฉะนั้นการใช้งาน
ที่เฮียเวงพูดถึง cycle เนี่ย
ครับ
แบตเตอรี่ของเราเนี่ยกี่ cycle นะครับ
360
360 cycle ความหมายของ360 cycle คืออะไร
ก็หมายถึงว่าเราสามารถชาร์จได้360ครั้ง
อ๋อหมายความว่าถ้าวันนี้จะใช้แบตเตอรี่นะครับตามอายุการใช้งานปกตินะครับ
ครับ
2-3 ปี ผม3วัน5วันชาร์จที
ครับ
ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนครับ
ถึงแน่นอนแต่ถ้าลูกค้าบางคนที่ใช้งานหนักๆอะเฮียเว้ง
ครับ ใช้งานหนักๆเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องยอมรับว่าเราใช้งานคุ้ม
ครับ
ใช้งานสามารถวันหนึ่งสามารถวิ่งได้70 กิโล
70ถึง 90
เนี่ยถ้าเราบอก 70-90 กิโลคุณคิดว่าคุ้มไหม
ครับ คุ้ม
เพราะว่าอะไรเปล่าเพราะว่าเราใช้งานวันหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ขนาดนี้
ครับ
แล้วเราชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็ สรุปง่ายๆมันก็จะใช้งานได้เต็มที่
เฮียเว้งเคยคำนวณไหมต่อหนึ่งการชาร์จกี่บาท
ประมาณ10กว่าบาทคำนวณมาแล้วประมาณ15บาทประมาณเนี้ย
10 กว่าบาท โอ้โหประหยัดมากเลย
ใช่
นะฮะวิ่งได้70กิโลถ้าผมคำนวณเป็นน้ำมันนะ
ครับ
น้ำมันนี่ผมว่าน่าจะตกกิโลละบาทอ่ะเอาแบบถูกๆเลยนะ
ถูกสุดกิโลละบาท
กิโลละบาท
แต่ว่าอะไรเปล่าแต่ว่ารถขนาดเล็กกว่านี้
ครับ เล็กกว่านี้
บรรทุกได้น้อยกว่านี้
บรรทุกได้น้อยกว่านี้อ๋อ 1ตัน
อย่าลืมนะของเรา1ตันนะ โอ้โหฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การบรรทุก
ครับ
ควรที่จะวิ่ง3เที่ยวนี่วิ่งเที่ยวเดียวนะกิโลเท่ากันแต่บรรทุกได้เยอะกว่าเพราะอะไรกระบะเราใหญ่และบรรทุกได้หนักกว่า
ครับ ครับ อื
ฉะนั้นเนี่ยที่พิษณุโลกอ่ะ
ม ครับ
เขาเอาไปใช้ ทุกแก๊สบรรทุกแก๊สนะ
ครับผม
ซื้อเราไป3คัน
ซื้อไป3 คัน
เขาบอกโอ้โหคุ้มมากเลย
คุ้มมากเลย
นั่นน่ะชาร์จทุกวันใช้ทุกวัน
ทั้งที่เขามีรถอยู่แล้วไหม
เขามีรถพ่วงแต่ขายหมด
เห็นเฮียเว้งเคยเล่าผมฟังว่าลูกค้ารายนี้และตอนแรกใช้รถพ่วงอยู่
เพราะว่าอะไร ใช่
แล้วหลังจากซื้อรถทอวันคันแรกเนี่ย
ครับ
ลูกน้องบอกว่า
ไม่เอาเลย
เห็นบอกว่าลูกน้องไม่ขับเลย
ไม่หยิบเลยเขาบอกไม่หยิบรถพ่วงเลยหยิบคันนี้
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เขาอาจจะขับแล้วมันและสนุกก็ได้
อ๋อขับง่ายกว่า
แล้วก็ขับ บรรทุกได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่าต่อเที่ยวก็คือแทนที่จะวิ่งวันหนึ่ง5เที่ยวเหลืออาจจะเหลือประมาณสัก2-3เที่ยว
ครับผม
อ๋อแล้วก็ประหยัดเรื่องของน้ำมันแน่นอนนะครับแล้วลดเที่ยวลงเนี่ยโอ้ยิ่งทำให้ประหยัดเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่า จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยอาจต้องเปลี่ยนมุมมองเนอะเพราะว่าตอนแรกเขาใช้รถน้ำมันอยู่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วพอมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเขาประทับใจเขาเลยซื้อเพิ่มเป็น3คัน4 คัน
3คันใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีข้อดีเยอะกว่ารถน้ำมันแน่นอนเท่าที่ผมสัมผัสได้นะเฮียเวลาเสียเนี่ยนะครับปัญหามันจะเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของการเปลี่ยนถ่าย
ครับ ครับ
น้ำมันน้ำมันเฟืองน้ำมันเครื่อง
น้ำมัน น้ำมันเครื่อง อืม
ใช่ไหมฮะแต่ของเราเนี่ยนะครับเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ครับ
ถ้าดูแลรักษาดีนะครับแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ตามอายุการใช้งานจริง
รักษา ครับ
นะฮะตามสเปคเลย
ตามสเปคเลยครับ
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่วันนี้เนี่ยไอเดีย EV ไอเดียดีมีแล้วรวยเนี่ยนะครับก็
มาแนะนำ
มาแนะนำให้ลูกค้านะฮะก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ศึกษาทำความเข้าใจกับการใช้รถไฟฟ้านะครับเพราะว่าผมว่าสำหรับคนไทยนะเฮียเว้ง
ครับ
มันเป็นเรื่องใหม่
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราแค่เรียนรู้อีกนิดนึงนะครับในการดูแลรักษาอย่างเช่นอีกอันหนึ่งที่ผมเจอนะลูกค้าขับมาปุ๊บโอ้โหวิ่งไป70โลจอดปั๊บชาร์จได้เลยไหม
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไร
มันต้องรอให้เย็นก่อนก็มันร้อนแบตเตอรี่มันร้อนอยู่กัน
เอาผมกลับมาก็เย็นแล้ว
เย็นตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเย็น
ตอนเย็นแต่ต้องพักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะ
อ๋อต้องพักครึ่งชั่วโมง
เพื่อให้มันอากาศระบายไปแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่ร้อนก่อนเราค่อยเอาไปชาร์จ
อ๋อ ก็เหมือนคนออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่เหนื่อยๆอันนี้ไม่ดี
พอวิ่งเสร็จเหนื่อยปุ๊บอาบน้ำเลย ไม่ดี
อาจจะช็อกได้
อาจจะช็อกได้
ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมเป็นนักวิ่ง
นี่ในฐานะที่เป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬา
นะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนกันฮะวันนี้เราใช้รถเนี่ยขับมาไกลๆนะครับจอดปุ๊บชาร์จปั๊บเนี่ยนะครับอายุการใช้งานสั้นลงแน่นอน
สั้นลงใช่
นะฮะขอให้แบตเตอรี่ได้พักตัวให้เย็นตัวนิดนึง
ครับผม
นะครับแล้วค่อยทำการชาร์จ
ครับ
นะฮะอันนี้จะทำเป็นการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ ตามสเปคเลยคงทน
คงทน แล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ
นะฮะ ครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับไอเดีย EV ไอเดียดีมีแล้วรวยครับ